ทุกคนคะวันนี้อ้อมแบบใจฟูมากๆ เพราะว่าอ้อมอ่ะได้มาเปิดบ้านคนที่เขาติดตามเรา แล้วก็คอนเทนต์ของเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจให้เขาด้วย แล้ววันนี้ค่ะพี่แม็กแต่งบ้านของตัวเอง แล้วก็กำลังจะแบ่งปันแรงบันดาลใจเนี้ยให้กับเพื่อนๆพี่ๆในช่องของเราอีก แล้วบ้านพี่แม็กน่ารักมากทุกคน
อย่าเพิ่งเอกไปครับ
<laughs> ยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตพาทุกคนเข้าไปทัวร์บ้านพี่แม็กด้วยนะคะ
ยินดีเลยครับผม จริงๆก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าคอนเทนต์บ้านของเราจะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของช่องของ AomThara ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับในช่องด้วยนะครับ จริงๆแล้วมาถูกเวลามากเลยครับ เพราะว่าเวลานี้ครับของบ้านเนี่ยแสงจะแบบสวยมากๆเลย
จริงๆ แบบสะท้อนกับต้นไม้เป็นเงาแบบยังกับสตูดิโอทุกคน
<laughs>
อันนี้คือเกิดจากความตั้งใจแน่นอน
ใช่ใช่เพราะว่าตอนที่มาซื้อบ้านหลังเนี้ยคือมาช่วงประมาณนี้เลย แล้วตอนที่เข้ามาเนี่ยคือแบบแสงมันสาดมาที่พื้นโดนแบบผนังของบ้านแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันคือคาเฟ่ในอนาคตของเราอะก็เลยแบบตัดสินใจซื้อเลย
เห็นแล้วถูกใจเลย
ใช่ครับ
ทั้งๆที่ตอนนั้นก็คือเป็นบ้านแบบบ้านมาตรฐาน plain ๆพื้นแบบแกรนิโตธรรมดา
ใช่ใช่ แกรนิโตแต่ว่าดีเขาติดวอลเปเปอร์มาให้แล้วในตอนนั้น
ก็เป็นสีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ถือว่าวอลเปเปอร์ไปได้อยู่สีแบบโอเค ก็อันนี้โซนแรกนะครับเป็นโซนที่เรียกว่าได้ใช้ชีวิตเยอะสุดแล้วเพราะว่าเวลาไม่ทำอะไรก็จะมานอนมานั่งดูทีวีเล่นมือถือตรงนี้เลยครับผม
แล้วโซฟาก็คือดูดวิญญาณมาก
<laughs> นุ่มมากครับลองไหมครับ
จริงๆลองมาแล้วด้วยนะ
<laughs> นุ่มมากครับทุกคน
แต่ว่าแบบด้วยความที่แบบวายเขาดีมากแบบเคาน์เตอร์ทีวีสีไม้โอ๊ก
<laughs> ใช่ ถูกต้องเลย
นี่โซฟาขาวพร้อมด้วยผ้าสีเขียว
<laughs> คุมโทนนิดหน่อย
อ๋อ ไม่น่านิด <laughs> ทุกคนดูแบบดูแสงที่มันลอดผ่านต้นมะกอก อันนี้คือตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ
วางเก้าอี้แบบนี้
ตั้งใจวางตรงนี้ตั้งใจวางน้องตรงนี้เพราะว่าแสงมันกระทบมาแล้วมันสวยมาก
อันนี้ก็คือเป็นโซน living area ที่ใช้พื้นที่บ่อยที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถัดมาก็จะเป็น dining area แหละ
ใช่ก็กินข้าวตรงนี้นะครับก็ เวลาจะกินข้าวก็นั่งตรงนี้หรือแบบเอ๊ะไม่อยากนั่งยืนกินก็มาตรงนี้ได้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครับผมซึ่งเวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ยถ้าแบบ พื้นที่ไม่พอเคาน์เตอร์นี้ก็สามารถพับลงได้ด้วยครับผม
แต่ว่าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีการเลือกอย่างดีทุกอย่างอย่างรางผ้าม่านก็เป็นลายไม้
ใช่
มีการสลับระหว่างมูลี่ไม้แล้วก็สลับระหว่างผ้าม่านผ้าคือทุกอย่างเกิดจากความตั้งใจ
ใช่ใช่ ตั้งใจครับเพราะว่าด้วยความที่เราชอบไม้นะครับชอบความเป็นสแกน Japandi อยู่แล้วก็เลยเหมือนคุมโทนด้วยไม้หมดเลยแล้วก็สีไม้ก็จะมีความเข้มนิดนึงทุกครั้งเวลาจะซื้อของเพิ่มอะไรก็จะนึกถึงว่าสีต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหลุดธีมครับ
ซึ่งมันก็ match กันทุกอย่างจริงๆคือมันเริ่มจากว่าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาก่อน
ใช่
แล้วอันนี้ก็คือ built-in
ใช่อันนี้คือเราซื้อเองอันนี้คือเรา built-in กับพี่ผู้รับเหมานะครับเราก็บอกว่าพี่ก่อนจะย้อมสีเนี่ย เทียบก่อนนะว่าเหมือนหรือเปล่า
ยกโต๊ะตัวนี้มาให้เขาดูเพื่อให้เขาเทียบว่าเฮ้ยพี่ทำสีให้เหมือนนะเหมือนประมาณนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็โชคดีที่ มันเนียนมากครับเหมือนแบบมาด้วยกันแต่จริงๆก็คืออันนี้ซื้อเองอันนี้คือผู้รับเหมาทำให้ครับ
แล้วไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นสาย
ใช่
cafe hopping เพราะว่านี่จ้ามีมุมเล็กๆตรงนี้จ้า
<laughs> ใช่บ้านยุคนี้เขาเจาะกันเนี่ยเราก็เจาะบ้าง
เราก็เจาะบ้างแต่ว่าอันนี้เราเจาะเองบ้านโครงการไม่ได้มีมาให้เนาะ
<laughs> ไม่ได้มีให้ครับก็เรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะตอนที่เจาะคือข้างหลังมันเป็นเหมือนแผงวงจรของบ้านครับก็เรื่องใหญ่ <laughs> แต่ว่าก็สุดท้ายคือเราแบบรู้สึกชอบมุมนี้มากครับ
อ๋อ ถัดมาจาก dining area มาเจอมินิบาร์เล็กๆนิดนึงถัดมาตรงนี้เราก็จะเจอกับห้องครัวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผมก็จริงๆห้องครัวนี้เมื่อก่อนจะเป็นกระจกครับเราก็มีการถอดออกครับทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไม้เพื่อให้ไวบ์ของบ้านมันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่บานประตูไม้ธรรมดานี่มีการเซาะร่องไม้ด้วยใช่ไหมเนี่ยมันเห็นความพิถีพิถันมากเลยนะคะดูมือจับประตูดูอะไรอย่างเงี้ยพี่แม็กเลือกเองทุกอย่างเลย
<laughs> นิดนึงครับนิดนึง เลือกเองครับเลือกเอง
เลือกเองออกแบบเองแบบคิดเองออกมาเองแล้วก็เป็นพี่แม็กแล้วก็ช่างเลย
ออกแบบเอง ถูกต้องครับ
ตู้ไฟที่บอกว่าย้ายขึ้นไป
ใช่ใช่ครับก็
ก็คือออกมาเป็น
เลื่อนไป
built-in ปิดเขาซะ
ถูกครับก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นครับผมแล้วก็เตรียมช่องไว้สำหรับเสียบ Wi-Fi ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องวางแผนไว้ดีๆเพราะว่าถ้าไม่วางแผนไว้เดี๋ยวตอนที่เดินสายไฟเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้
พอมาถึงตรงครัวครัวน่ารักมากเลยอะ
จริงๆ อันนี้ก็วางแผนเยอะเหมือนกัน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยท่อเขาเรียกว่าท่อน้ำทิ้งใช่ไหมมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ตอนที่คุยกับพี่ผู้รับเหมาเนี่ยคือให้เขาย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าก่อนจะเปิดตู้เย็นอ่ะของที่เราซื้อมามันควรมีที่วางก่อนเพราะว่าถ้ามันวางบนซิงค์เนี่ยอาจจะไม่สะดวกแล้วก็ถ้าเราล้างจานตรงเนี้ยเดี๋ยวน้ำกระเด็นโดนตู้เย็นก็เลยขอให้เขาเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อเพราะตู้เย็นยังไงมันก็ต้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะมันมีปลั๊กอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
ท่อน้ำมาอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วก็ตอนนั้นก็คิดในหัวว่าแบบถ้าเราล้างจานนะมันจะคว่ำตรงไหนดีตรงนี้จะกินพื้นที่วางของหรือเปล่าก็เลยเป็นปิ๊งไอเดียว่างั้นล้างเสร็จเนี่ยคว่ำคว่ำข้างบนเลยนะครับก็ไปหาตัวนี้มาได้พอดีเลยแล้วก็บอกผู้รับเหมาว่าโอเคเว้นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาติด
โอ
ไอ้ที่คว่ำจาน
้ อันนี้คือเกิดจากการแบบเห็น reference มาเหรอคะพี่แม็กหรือว่ามัน
อยู่ๆไปเดินห้างแล้วก็เจอเลยก็รู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามันไม่ต้องแบบวางข้างๆมันคว่ำข้างบนได้เลยก็ซื้อมาแล้วมันก็ถอดแบบล้างอะไรเงี้ยได้ด้วยครับ
แปลว่ามีการแก้แบบระหว่างทางนิดนึง
นิดนึงนิดนึงครับ
ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่ครัวใน
ใช่ใช่เพราะว่าเนี้ยคือเราใช้ชีวิตในการอุ่นไมโครเวฟเบาๆแต่ว่าถ้าแม่เรามาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็บอกว่าแม่ครับเชิญด้านนอกเลยครับแม่ <laughs> ก็ให้แม่ได้ทำอาหารแบบจะตำจะอะไรสับยังไงก็สามารถใช้ครัวข้างนอกได้ครับซึ่งอันนี้เราก็ต่อเติมเพิ่มเหมือนกัน
แม่ค่ะ
จริงๆโครงการให้มาก็คือมีพื้นมีผนังนั่นแหละแต่ว่าตรงเคาน์เตอร์ตรงซิงค์ตรงกระเบื้องเนี่ยเราก็เลือกเอง
อ๋อโครงการให้จนถึงกรอบประตูอลูมิเนียมไปจนถึงหลังคาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่จริงๆกรอบประตูอลูมิเนียมนี้ก็คืออันที่เคยอยู่ในบ้าน
อ๋อคือครัวเดิม
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อเราเอามาปิดตรงนี้
ใช่ก็ประหยัดไปได้ส่วนหนึ่งครับ
อ๋อของเดิมมันมีคานตรงนี้ไหมคะพี่แม็ก
<laughs> มีคานให้ครับแต่ว่าไม่มีประตูใช่ก็
เป็นช่องทางเดินเฉยๆอ๋อ อ้าวเขาลื้อแต่เขาไม่เสียเปล่านะทุกคน
ใช่หรือเราไม่ทิ้งนะครับ
เออเขาลื้อแล้วเขาประหยัดนะเออน่าสนใจจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็เก็บของอะไรได้ครับคือถ้าแม่อยู่ก็จะยกมาแต่ว่าถ้าแม่ไม่อยู่ก็เก็บไว้ข้างในก่อน
อ๋อ
<laughs> จะได้คุมโทนได้
คุมมูดจะได้ไว้มันจะได้ยังดีอยู่เพราะครัวที่สำหรับคุณแม่ก็คือครัวปูนเลย
<laughs> ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ให้มันสมบุกสมบันเลยแล้วก็มาถัดมาที่โซนซักล้างทางนี้
ใช่ครับก็ซักผ้าแล้วก็ตากตรงนี้ได้เลย
ดีจังเลยอ่ะ
แต่ยังมีดีกว่านี้ครับอ้อม <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นกันไปข้างบนนะครับผม
น่า
มีห้องน้ำด้วยครับที่ทำเพิ่ม
อ๋อห้องน้ำ
ใช่เพราะว่า เขาเนี่ยจะมีแค่ตัว อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ชักโครกแล้วก็กระจกแผ่นนี้เลยแต่ว่า
อ่างล้างหน้าเปลือยๆเลยใช่ไหมคะ
เราอยากคุมโทนนิดนึงก็คือแล้วก็รู้สึกว่าห้องน้ำเนี่ยมันต้องมีของเยอะอะแบบพวกกระดาษพวกทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำตัวซิงค์ ครอบซิงค์สำหรับใส่ของนะครับ
เป็นชั้นวางของ
แล้วก็กระจกก็ใส่ขอบไม้เพื่อคุมโทนด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเราใช้กระจกเดิมโครงการแต่ว่าเพิ่มขอบเขาเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าเป็นวิธีที่ save cost ที่สุดแล้ว
ก็เป็นเราแล้วก็ช่างเลยอีกโอ้โหสุดยอดแต่โทนสีนี้คือโทนสีเดิมใช่ไหมคะที่โครงการให้มา
<laughs> ใช่ ครับ สีเดิมเลยครับกระเบื้องเดิมเลยครับผม
ทำไมไว้มันเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องขอภาพ before มาเทียบนะพี่แม็ก
ได้เลยครับส่วนข้างหน้านี่
แต่ชั้นนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่จริงๆน้องมีแบบว่าเปิดปิดไฟได้ด้วยนะ <laughs> ครับก็สำหรับไว้โชว์ของคือจริงๆอาจจะดูเป็นสตูดิโอเราตั้งใจอย่างนั้นเลยเพราะเราอยากให้แบบเป็นโซนที่เราแบบวางของโชว์แต่ว่าของที่เราใช้จริงจะอยู่ใน
ก็คือซ่อนในนี้อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เราใช้งานจริงๆ
ซ่อนไว้นะครับเพราะว่า ใช่ใช่คือถ้าเปิดมาอาจจะตกใจครับแต่ว่าไม่เราตั้งใจอย่างนี้แล้วคือใช้งานคือในตู้แล้วก็ข้างนอกคือโชว์เพื่อให้มันคุมโทนบ้านได้ ขอบคุณอ้อมมากเลยนะครับวันนี้ที่พามาทัวร์บ้านพี่
<laughs> เดินนำเฉยอะไรเป็นเจ้าของบ้านเฉยวันนี้ มาเริ่มกันที่ห้องนี้ก่อนเลย
ครับข้างบนมันจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นห้องเวลาแม่มาจากต่างจังหวัดก็สามารถนอนห้องนี้ได้นะครับ
อ๋อ ก็เลยไม่ได้แต่งอะไรไว้เยอะมากแต่กลายเป็นการแต่งแบบกรุบกริบ
ใช่ กรุบกริบก็ใช้เฟอร์นิเจอร์อีเกียคือแบบซื้อมาก็วางได้เลย
แต่คุมโทนเหมือนเดิม
คุมโทนไว้เพราะจริงๆเขาก็มีโทนสีเราเลือกเยอะแต่ว่าเราก็คุมนิดนึง
อ่า
ครับ
โอเค
แล้วก็ถัดมานะครับห้องนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเตรียมพร้อมจะเป็นห้องดูหนังในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานก็ใช้สำหรับเป็นห้องรีดผ้าไว้ก่อนนะครับ
อ่าเป็นห้องอเนกประสงค์ไปก่อนนี้เราก็จะ
ใช่ใครมาก็นอนพักได้นะครับแล้วเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับผมของ2ห้องข้างนอกครับ
โอเคปิดไว้ก่อน แต่ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตพี่แม็กก็คือจะอยู่ในห้อง master ห้องนี้
ใช่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่เคยพาใครมาบุกห้องนอนแต่และนี่คือห้องนอนผมเองครับเชิญครับ
เราได้มาเข้าห้องนอนผู้ชายเราได้มาเข้าห้องนอนผู้ชาย
<laughs> แสงแบบจัดเต็มมากเลยอันนี้เตียงนะครับก็เป็นไม้สักชิ้นเดียวในบ้านที่เราซื้อเองนะครับผมก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวด้วยแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าไม้สักเขาแบบดีไม่ดียังไงแค่รู้สึกว่ามันทนก็ซื้อไว้ก่อนครับ
เตียงควรจะเป็นไม้เนื้อแข็ง
แต่หลายๆคนชอบใช้ไม้โอ๊กอย่างเพื่อนก็แนะนำไม้โอ๊กเหมือนกัน
เพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะ แล้วอันนี้ก็คือซื้อมาสำเร็จมันเกิดการวัดไซส์หรือยังไงคะทำไมมันถึงแบบพอดีเป็น
อ๋อนี่ความโชคดีครับจริงๆคือโครงการเขาเจาะเหมือนเป็นช่องปลั๊กไว้ให้อยู่แล้วแล้วเราไปซื้อเตียงอันนี้มามันมีช่องว่างพอดีเราไม่ได้วัดด้วยนะครับคืออันนี้คือถือว่าเป็นความโชคดีของการซื้อในครั้งนั้นนะครับ
ได้มูไหม
ไม่ได้มูเลย
ไม่ได้มูเลย
<laughs> ถือว่าโชคด
ได้ข่าวว่าตอนซื้อบ้านหีลังนี้นอกจากจะมีโชคดีอันนี้มีถูกหวยด้วย
ใช่ใช่คือก่อนแต่งบ้านก็คือแบบไหนซื้อปุ๊บเดือนแรกวันที่โอนเนี่ยซื้อหวยเลยเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วแจ็คพอตครับถูกด้วย
แต่เขาไม่ได้มูอ่ะจริงๆเราน่าจะรู้จักกันก่อนหน้านี้เนาะเราจะได้แบบได้อานิสงส์อะไรบ้างแต่ห้องนี้จะเห็นเลยว่าแสงคือจัดเต็มมาก
<laughs> ไม่ได้มู ใช่ใช่ครับผมก็เฟอร์ก็จะเป็นเฟอร์ลอยตัวที่เราซื้อมาวางเองก็อันนี้ก็เป็นของพวกอีเกียนะครับหรือว่าพวกชั้นวางข้างๆก็จะเป็นเหมือนตามแอปส้มนะครับก็ซื้อได้ทั่วไปเลยคือส่วนใหญ่ในบ้านจะเป็นต้นไม้จริงครับทุกคน่
ใช จะเห็นเกือบทั้งมันจะมีแค่แบบต้นที่ไม่โดนแสงใช่ไหมคะจะเป็นเล็กๆน้อยๆมากที่เป็นต้นไม้ปลอมถ้าจะเห็นได้ว่านอกจากต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นต้นใหญ่ก็คือส่วนใหญ่พี่แม็กจะใช้ต้นไม้จริง
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับชอบแบบไว้ของต้นไม้จริงมากกว่าครับอย่างต้นนี้ก็จริงๆ3แผ่นดินแล้วนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเขาเคยอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายมาปลูกที่คอนโดแล้วก็ย้ายมาปลูกที่บ้านอันนี้คืออยู่มา3ที่แล้วน้องยังอยู่รอดอยู่ก็ผมว่ามันสวยแล้วก็มันช่วยดูดอากาศด้วย3 แผ่นดิน
แต่ก็เทคนิคการเลือกวางต้นไม้ในบ้านก็คือจะเลือกที่แบบแสงมันส่องถึงหรือมีเทคนิคอะไรมากกว่า
ใช่ใช่ครับผมจะได้ไม่ต้องยกไปข้างนอกบ้านบ่อยๆนะครับ
คือทุกต้นในบ้านหลังนี้ไม่มีการยกย้ายเลย
ส่วนน้อยนะครับบางต้นละกันอย่างต้นมะกอกเนี่ยคือดูแลยากนิดนึงก็อาจจะแบบวีคนึงยกไปเสาร์อาทิตย์ไปวางข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
ส่วน อื
ใช่แต่ว่าต้นพวกนี้ก็คืออยู่ตลอดเลยครับ
ม อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะไม้โอ๊กแล้ว
เป็นโต๊ะไม้โอ๊คครับก็ไว้สำหรับนั่งทำงานนะครับผมก็จริงๆตอนนั่งเนี่ยถ่ายรูปมาสวยมากครับแต่จริงๆคืออาจจะร้อนนิดนึงเพราะว่าแสง <laughs> แสงเข้าแต่สวยสวยครับชอบมุมนี้
อ๋อ
แล้วก็โซนที่อ้อมเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นทะลุมิติไป walk-in closet เล็กๆของพี่เอง
ค่ะ ซึ่งแอบมีซุ้มเล็กๆตรงนี้
เล็กๆครับเล็กๆอยากให้มีความแบบโค้งเบาๆแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบละมุนที่แบบเป็นโค้งมนเกินนะครับแบบนี้รู้สึกว่ามันอยู่ได้นานกว่าไม่น่าจะเชยง่ายๆนะครับผม
ใช่ไหมคะ ก็คือพี่แม็กก็ออกแบบเองเหมือนเดิมแล้วก็บีฟช่างว่าขอแค่นี้นะ
ใช่ ใช่มา
เติมผนังเบามาแค่นี้พอแล้วนะ
เติมให้หน่อยนะใช่ อันนี้ก็ติดโคมไฟเพิ่มเพื่อเห็นไหมให้น้องมันดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นมุมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโคมไฟของอีเกียเหมือนกัน
เนี่ยแล้วดูพอเขาพูดถึงการออกแบบบ้านเขาคือเขาก็จะแบบรู้สึกว่า
<laughs>
ทรง interior เริ่มมาแล้วนะอันนี้ก็คือถ้าเกิดมีคนสมมตินะมีคนดูช่องนี้อยู่แล้วก็ติดตามแล้วก็แบบอยากรู้สึกว่าเอ้ยมาแต่งบ้านให้หน่อยได้ไหมคะรับไหม
รับครับรับ <laughs> ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวให้ contact ไว้
นี่ ติดต่อได้ ซึ่ง จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นหลังแร
หลังแรกเลยครับผมที่ได้ลงมือคิดแล้วก็ทำเองกับทางผู้รับเหมา
ก แล้วก็ทำออกมาได้ขนาดนี้
จริงๆเราเป็นคนชอบแสงแต่ว่าโอเคเมื่อมันมีกระจกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะทิ้งมันไปก็ทำไว้สำหรับเลื่อนปิดเปิดได้นี่นะครับผม
พอปิดก็จะเป็นอีกมูดหนึ่ง
เมื่อไหร่ที่อยากได้แสงก็เปิดนะครับผม
จะเป็น walk-in closet ที่แบบ private ขึ้นมาทันที
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ออกแบบเองไหมคะ
ออกแบบเองเลยนะครับเพราะว่าเราอยากใช้พื้นที่หรือว่าแสงที่มันเข้ามาเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็รู้สึกว่าเสียดายถ้าต้องแบบปิดทึบน้องไป
แล้วก็มาเป็นห้องน้ำของโครงการที่ทำไว้แล้ว
ใช่ใช่ครับผม ถูกต้องครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็ทำเพิ่มก็คือกรอบกระจกแล้วก็ตัวที่สำหรับ ใส่ของใต้ซิงค์นะครับ แล้วก็ใส่กระจกไอ้เนี่ยไอ้กันส่วนเปียกส่วนแห้งเองด้วย
อ๋ออันนี้ก็ทำเองเหมือนกันใช่ไหมคะน่ารักแล้วมีชั้นวางของเล็กๆมันน่ารักน่ารักไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่ <laughs>
พี่แม็กคะนับตั้งแต่วันแรกที่พี่แม็กได้บ้านแบบเนี้ยอันนี้ก็คือพี่แม็กเห็นภาพตั้งแต่แรกเลยไหมว่าแบบไว้มันจะออกมาเป็นประมาณนี้มูดมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้
จริงๆอ่ะเกินคาดเหมือนกันคือรู้แค่ว่าหลังเนี้ยแสงต้องเข้าเยอะแน่คือชอบแล้วแต่ว่าไว้เนี่ยคือยังไม่แน่ใจเพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะคือเราก็โฟกัสเรื่องของการกู้ก่อนเพราะว่าไม่รู้จะกู้ผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พอกู้ผ่านก็คือมาใช้เวลาที่เหลือตอนเมื่อก่อนเคยไปคาเฟ่ไปเที่ยวก็หยุดเลยก็คือนั่งเสพ YouTube ดู Pinterest เพื่อหาบ้านหาสไตล์ที่เราชอบครับก็ใช้เวลาเยอะมาก
อ๋อ แปลว่าจริงๆแล้วก่อนทำบ้านหลังเนี้ยพี่แม็กไม่ได้รู้ว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนด้วยซ้ำ
ใช่ใช่คือโอเคเราอาจจะมีแบบความ minimal ความมูจิอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเวลามันเป็นบ้านอ่ะมันจะเป็นยังไงคือเราอาจจะแต่งตัวหรือว่าใช้ชีวิตประมาณนั้นแต่ว่าความเป็นบ้านมูจิหรือ minimal เนี่ยเป็นยังไงไม่รู้เลย
โอ้โห แล้วหลังจากเสพจนแบบรู้ความชอบของตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าตัวเองชอบแบบ Japanese รู้แล้วว่าตัวเองชอบแบบสแกนดิเนเวียน
อืม ใช่ใช่
พี่แม็กเริ่มต้นยังไงก่อนที่จะแบบลงมือแต่งบ้านหลังนี้
จริงๆแบบบ้านมันเยอะมากนะในปัจจุบันแบบ Nordic Scan Japandi หรือ modern อะไรเงี้ยครับพอเรารู้ว่าเราแบบมาทาง Japandi แล้วก็สแกนที่มันดูเข้มขึ้นไม่ใช่แบบไม้แบบสีอ่อนละมุนทั่วไปละ
อืม
เราเจออะไรเนี่ยเราก็จะ cap ไปก่อน save ไปก่อนก็คืออย่างเข้า YouTube เข้าไปในช่องของ <laughs> AomThara ก็คือsave ละหนึ่งนะแล้วเข้าไปแบบในช่วงปีที่ผ่านมาคนทำ home tour เยอะมากนะครับ
ใช
สไตล์ไหนช่ อบเราก็คือแบบ cap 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 ไว้แล้วก็ Pinterest ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรามาทำ brief ด้วยความที่เหมือนเราทำงานด้านสายครีเอทีฟเรารู้ว่าเวลาเราจะเหมือนให้คนมาช่วยงานเราเนี่ยเราต้องทำ brief ว่ามันเคลียร์ให้เขารู้ว่าเราอยากได้อะไรใช้ชีวิตแบบไหนก็วัดพื้นที่เองนะครับแล้ววัดเสร็จปุ๊บก็คือเอารูปที่เราบอกว่าตรงนี้เราอยากเจาะเราอยากทำประตูโค้งเนี่ยก็คือแปะรูปเลย
อืม อืม
แล้วก็ส่งไป pitch หลายเจ้ามากจนได้เจ้าที่เรารู้สึกว่า ราคาได้และที่สำคัญคือคุยรู้เรื่องเพราะเราเคยแบบมีเหมือนเพื่อนๆบอกว่าแบบทำบ้านเนี่ยช่างเนี่ย ถ้าได้ช่างดีเนี่ยโชคดีถ้าได้ช่างไม่ดีเนี่ยคือปวดหัวมากๆเราก็เลยรู้สึกใช้เวลาในการคุยกับเขาเนี่ยเพื่อรู้ว่าเคมีเราเข้ากันไหมเขาแบบ
อืม
<laughs> ขี้เหวี่ยงขี้โวยวายหรือเปล่าหรือคุยง่ายไหมก็ปรากฏว่าได้ช่างที่ถือว่าแบบ happy มากๆคือคุยง่ายแล้วก็ช่วยเราเยอะมากๆครับ
ก็คือ brief เดียวกันเนี่ยที่เราทำคือเราส่งไปให้หลายที่มากอันเดียวกันเลยแล้วก็ให้เขา
ใช่เป็น10 เพจเลยครับ
pitching มา
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
เหมือนพอเราก็ใช้ช่าง built-in เนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็เรามีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมด้วยซึ่งเทคนิคที่ใช้ตอนนั้นก็คือว่า เดินนอกจากว่าดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเดินเดินแบบงานบ้านและสวนอะไรเงี้ยงานแบบเกี่ยวกับบ้านเนี่ยเยอะมากๆที่สำคัญคือไปวันแรกอย่าเพิ่งซื้อก็คือไปดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนแล้วบอกเขาว่าเดี๋ยวมาซื้อวันสุดท้าย
ค่ะ อ่า เป็นเทคนิคเล็กๆ
<laughs> เพราะว่าหลายๆแบรนด์เขาไม่ได้อยากขนกลับแล้วก็ยอมซื้อตัวโชว์เลยคือคุณภาพมันยังดีอยู่แต่ว่าราคาแบบถูกไปเยอะมากๆครับ
ก็คือไปเลือกซื้อวันที่เขาจะต้องขนกลับแล้วแล้วเขาลดไม่อยากขนกลับแล้วยังไงแบบเขาก็จะลดราคาให้เรา
ใช่พี่ผมขอได้ไหม <laughs> ใช่ซึ่งในบ้านหลายชิ้นเลยที่ได้มาจากเราแบบนี้ครับ
อย่างน้อย 70-60%ต้องมีแหละ
คุ้มมากคุ้มมาก
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือก็คงไม่ต้องถามแล้วว่าแบบพี่แม็กย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ปีหนึ่งแล้วเนาะ happy ขนาดไหนเพราะว่ามันออกทางสายตามันแบบมันเป็นประกายสุดๆไปเลยคงไม่ต้องพูดถึงความสุขส่วนนั้นแล้ว
<laughs> จริงๆแบบไม่รู้ว่าเป็นคนแบบหิวแสงหรือเปล่านะคือแบบรู้สึกว่าอยากเลิกงานเร็วๆแล้วก็อยากกลับบ้านเพราะว่าคือช่วงแบบประมาณ5โมง6โมงเนี่ยคือแสงฝั่งทิศใต้ที่ส่องเข้ามาในบ้านเนี่ยมันสวยมากๆก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากรีบกลับมาบ้านนะครับอยากมาดูแสงที่บ้านแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคือไปคาเฟ่เยอะมากนะครับแต่ว่าตั้งแต่มีบ้านหลังนี้1ปีเนี่ย
อืม
คาเฟ่ไม่ได้กินเงินพี่เลย
ก็คือรีบกลับบ้านมาเพื่อมาดูแสง
ใช
ที่เราตั้ง่ใจปั้นไว้สำหรับบ้านหลังนี้โอ้
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง ก็คือย้ำอีกทีหนึ่งว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่พี่แม็กทำแล้วก็ออกมาได้ขนาดนี้พี่แม็กอ้อมขอคำแนะนำดีกว่าค่ะสำหรับคนที่แบบกำลังดูอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากเริ่มแต่งบ้านแต่ว่าเริ่มไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเอาคำแนะนำจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเหมือนกันเลยว่าแบบ
ครับ ใช่ ครับผม
เขาควรจะเริ่มยังไงดี
ก็จริงๆเมื่อเราแบบเจอสไตล์ที่เราชอบไปเนี่ยคือ cap ไว้ได้เยอะที่สุดนะครับ
อืม
อย่าดูแต่ความสวยงามแต่ต้องดูฟังก์ชันด้วยว่าถ้าเราแบบแต่งครัวแบบนี้แต่งบ้านแบบเนี้ยเราใช้ชีวิตตรงนั้นยังไงเราจะหยิบจานล้างจานยังไงคือให้นึกภาพตัวเองให้ชัดนะครับแล้วก็2ก็คือถ้าอยากคุมโทนเนี่ยก็คือต้องมีสีไว้ในใจอย่างเช่นบ้านหลังนี้คือแบบโอเคโทนไม้เป็นหลักถ้าเฟอร์มาเติมก็คือเหลืองน้ำเงินเขียวแค่นี้เลยนะครับเพราะว่าบางเฟอร์เนี่ยอยู่ที่ร้านสวยมากแต่เราต้องนึกว่าถ้าเฟอร์ชิ้นนี้มาวางที่บ้านเราเนี่ยเข้าหรือเปล่าก็คือเป็นวิธีการตัด
ค่ะ อืม
choice ได้ว่าถ้าสีไม่ใช่ฉันก็จะไม่ซื้ออะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คืออันนี้คือถือว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองด้วยก็คือตื่นเต้นคือทุกอย่างเวลาแบบจะสร้างบ้านแต่งบ้านเนี่ยอะไรพร้อมคืออยากเอาลงก่อนตอนนั้นก็คือแบบทำพื้นเป็นอย่างแรกเพราะว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยคือมันต้องมีใช้เวลาแต่พื้นเนี่ยซื้อปุ๊บมาติดตั้งได้เลยก็ ทำพื้นเป็นอย่างแรกก็ทำให้เห็นว่าเวลาเรามาแบบ built in furniture เนี่ยคือมันมีจุดที่มันไม่เนียบเพราะว่ามันต้องตัดมันต้องอะไรเงี้ยพื้นด้วยครับเพราะเวลาต่อมันก็ไม่เนียนอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเพื่อนๆได้ทำบ้านก็พื้นค่อยทำหลังสุดก็ได้ครับ
อ่า ต้องตัดพื้นค่ะ ให้ลง built-in ก่อนเนาะเวลาจะได้ตัวจบมันจะได้ไปติดที่ขอบ
<laughs> ใช่ครับ
built-in ได
แล้วก็เนียบ้
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีหลายคนที่แบบเลือกที่จะปูพื้นก่อนเพราะว่า
ครับ ใช่
มันง่ายสุดแล้วมันก็เร็วสุด
<laughs> ใช่ครับ
แต่ว่ารอก่อนก็ได้ถ้าไหนๆจะทำ built-in อยู่แล้วรอนิดนึง
อืม
นะคะงั้นเข้าประเด็นที่ทุกคนน่าจะอยากรู้เอาเรื่องพื้นที่ก่อนพื้นที่ดินบ้านหลังนี้ประมาณกี่ตารางวาคะ
ประมาณ42ตารางวาครับแล้วก็ 150ตารางเมตรครับ
42 ตารางวา 150 ตารางเมตรพื้นที่150 ตารางเมตรพี่แม็กใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ก็จริงๆส่วนที่เราแบบให้ผู้รับเหมามาช่วยแบบดูแล built-in เนี่ยประมาณ 300,000 นะครับแล้วก็ครัวคุณแม่นอกบ้านเนี่ยอีกประมาณ100,000นะครับแล้วก็ที่เหลืออีกประมาณ 500,000 เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวในบ้านทั้งหมดเลย
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะอยู่ในก้อน 500,000 แปลว่า
เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ใช่
900,000 เนี้ยคือรวมทุกอย่างในบ้านหลังนี้ที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับ
รวมต้นไม้ด้วยต้นไม้1แผ่นดินอันนี้รวมแล้ว
<laughs> ใช่ ต้นไม้หนึ่งแผ่นดินนี้เพิ่งซื้อรวมครับ
ใช่ก็คิดว่าคุมงบดีเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านหลังนี้คือการตกแต่ง full scale นะทุกคนแล้วก็ไม่ได้เน้นลอยตัวด้วยก็คือมันมี built-in ผสมกับลอยตัววันนี้ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์มากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับผมยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ยังไงวันนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากติดตามบ้านหลังนี้หรือว่ามีคำถามใดๆอันนี้ติดตามพี่แม็กได้ที่ไหนคะ
ครับก็สำหรับผมนะครับติดตามได้ที่แฟนเพจนะครับ SS Home นะครับก็คือ Double S Home นะครับแล้วก็ใน IG I Makido ครับผม
จะมีการแชร์ vibe ของบ้านหลังนี้ลงเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ยังไงสุดท้ายค่ะสำคัญที่สุดขอบคุณสปอนเซอร์อ้อมด้วยขอบคุณ Land and House ที่พาเรามาค้นหาไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนค่ะวันนี้อ้อมกับพี่แม็กไปก่อนค่ะทุกคนพี่แม็กหรือพี่โอ๊ค
พี่แม็กครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ